นี่
อะไรอ่ะ
เต่า
เหรอโอ้ตัวเบ้อเร่อเลยเดี๋ยวมาให้โชคแล้ว ดูดิ จับใส่กระมังก่อนดิ
โอ้โหอร่อยอร่อยออก
เหรอ ดูที่ข้างหลังมีเลขอะไรอ่ะ ดูที่ขาก่อน ไก่เหรอเอาผ้าจับดิ
ปล่อยไปเถอะแม่มาดูก็มาดูข้างล่างนี่ ยังใหญ่นะครับ
ถ่ายรูปไว้ดิถ่ายรูปไว้ เดี๋ยวเนื้อหัวเลิศเลย
มันจะไปอย่างเดียวเลย
เออมันจะไป สงสัยมันมาจากในบ่อเนี่ย ถ่ายรูปไว้สิ โอ้ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลยมีปิงด้วยมองไม่เห็นเลขอ่ะ โอ้ ใหญ่มากเลย ที่หัวมันนะถ่ายรูปตรงหัว เอาโชคมาให้นะเอาโชคเอาลาภมาให้นะแล้วก็ถ่ายตามนี้เนี่ย ถ่ายวีโออ่ะ
มันไม่กลัวคนแล้วว่ามันจะโผล่หัวจะอย่างเดียวเลย
โชค เออ เอาโชคมาลาภมาให้นะจะไปไหนก็ไปเหอะ
อยู่มานานมากเนี่ย
ไปไหนก็ไปเหอะ
หลุดมายังไงวะใหญ่ขนาดนี้
สงสัยมันอยู่ในบ่อนี้นะวะ บ่อหน้าบ้านเราเนี่ย
ตกใจเลยครับรถมาโหทั้งเปิดไฟโอ้โหทั้งเงื้อแล้วเลย แล้วมันชูขาเต็มที่มันจะเดินอ่ะ
เออ แล้วเราก็มองไม่เห็นเลข
ไม่ไปขังไว้หรอกมันจะปามันมาแค่ผ่านไป
มันจะไป มันจะไปก็ช่างมันเถอะตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก จะไปก็ช่างมัน มองไม่เห็นเลขเลย เอาโชคมาให้แล้ว เอาเข้าบ้านซื้อบ้านเลขที่ก็ได้วะ เนี่ย
ปล่อยเข้าไป
เลขที่นะ